กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อาครับเสาร์นี้เสาร์วันหวยออกครับมื้อนี้วันที่หนึ่ง เมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่าเข้าเดือนใหม่นะครับเดือนเมษา อาครับมื้อนี้เป็นมื้อโชคมื้อหมานของ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับตื่นมาช่วงเช้าให้พบแต่สิ่งดีๆครับมื้อนี้ อ่าเป็นวันรัฐบาลประกาศผลครับแนวทาง หวยรัฐบาลไทยครับประจำงวดวันที่หนึ่ง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ เสาร์วันหวยออก ขออำนวยอวยพรครับจากใจวิไลให้โชคนะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ได้พบได้เจอแต่สิ่งดีๆครับให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย กับแนวทางตัวเลขแต่ละสำนักที่ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ มักคุณแม่ชอบนะครับ เป็นแนวทางนะครับเอามาฝากมาตอนกัน หวังว่า เอฟ ซี คือสิได้รับชมไปแล้วนะครับหลายๆคลิปหลายๆสำนักนะครับ อาครับเช้านี้ครับมาแบบด่วนๆนะครับแนวทางของ ป้าน้อยนะครับ ได้ส่งมาให้แบบด่วนๆกัน เช้าวันหวยออกกันเลยนะครับอางวดที่ผ่านมานะครับแนวทางป้าน้อยนะครับ แนวทางเหล็กบิ่งของป้าน้อยนะครับเจ็ดเข่าเต็มๆเด้อครับเข่าล่างนะครับ ล่างมาเจ็ดแปดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ อ่า แต่ว่าสุดจับคูนะครับถือว่าผ่านไปแต่ว่าเลขวิ่งของป้าน้อยครับสองตัวมาตัวมาให้เห็นแน่นอนนะครับ มาเจ็ดนะครับแนวทางแตกเจ็ดแปดสำหรับชุดล่างนะครับเอาครับเมื่อนี้เสาร์วันหวยออกนะครับทางแอดวิไลครับได้ตัวเลขแนวทางของป้าน้อยมาแล้ว สิปล่อยคลิปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันแบบด่วนๆนะครับ อ่าเพราะว่าทางแอดวิไลเพิ่งกลับมาจากบ้านสวนนะครับเมื่อคืนนี้ฝนบ่ตกได้กรีดยางอยู่นะครับ เอฟ ซี อ่าก็หยอดน้ำกรดแล้วนะครับก็เข้ามานะครับ อ่าตอนนี้ยังพอมีเวลาท่านอยู่นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับของป้าน้อย อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับสิรีบอัดคลิป อ่าปล่อยคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันเลยนะครับอ่าสำหรับแนวทาง อ่าประจำงวดหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เอาครับพูดคุยกันไปนะครับทำข่าวทำข้าวกันไปนะครับมือนี้ดูท่าที่แล้วนะครับ อ่าคือสีร้อนจัดแน่นอนเลยนะครับ อ่าอุณหภูมิสูงปีดแน่นอนนะครับ แดดตั้งแต่เช้ากันเลยนะครับ เอาครับขอกราบขอบคุญขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์อีกรอบหนึ่งทุกคอมเมนต์นะครับแอดวิไลอ่านทุกคอมเมนต์เด้อครับอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่อากาศมันร้อนนะครับให้ดูแล สุขภาพให้ดีแล้วก็ลูกหลานเฮานะครับ อ่าช่วงปิดเทอมนะครับส่วนใหญ่ ลูกหลานเฮาก็มักสิเกาะกลุ่มกันไปเล่นน้ำตามสระตามหนองใกล้ๆบ้านนะครับ ให้ระมัดระวังลูกหลานเด้อครับโดยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ อ่าเพราะว่าข้าวข้าวกัด เป็นประจำทุกปีนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ยินข่าวอยู่ตลอดอ่าเรื่องเด็กน้อยจมน้ำเสียชีวิตนะครับเฮากะดูแลลูกหลานให้ดี นะครับส่วนใหญ่ก็สิประมาณ สามถึงสี่ ปีแบบนี้นะครับ อ่าก็ให้ระมัดระวังอย่างเข้มงวดนะครับ เหตุจังใดลูกหลานเฮานะครับอ่าไว้เดียงสาบ่ฮู้อีหยังนะครับเฮาก็ พยายามอย่าให้ลูกหลานห่าง เหินจนเกินเวลาอันสมควรนะครับดูแลให้ดีนะครับอันนี้เป็นห่วงเป็นใยกะ ขอแจ้งขอเตือนมาแล้วก็เดินทางโดยรถโดยลานะครับก็ให้ตลอดปลอดภัย นะครับถึงที่หมายปลายทางโดยสวัสดิภาพอากาศร้อน บางท้องที่ก็มีพายุลมกระโชกแรงนะครับก็เฮาก็คอยไปคอยมา เอาครับพูดคุยกันไปเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันครับป้าน้อยครับ เช้าวันหวยออกกันเลยนะครับไปเบิ่งแนวทางพร้อมๆกันครับ อ่ะครับนี่เป็นแนวทางครับงวดที่ผ่านมาครับคือสิบหกมีนาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่าแนวทางเป็นบนล่างนะครับอ่าน่าเสียดายนะครับ เอฟ ซี เจ็ดห้าก็มีนะครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาแต่ว่าแนวทางแตกเจ็ดแปด แปดสาม เก้าสามมีนะครับอ่าแนวทางงวดที่ผ่านมาครับนี่ ของป้าน้อยนะครับเอามาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน วิ่งเจ็ดกับสามนะครับปรากฏว่าเจ็ดมานะครับอ่าแนวทางเป็นบนล่างอยู่แล้ว น่าเสียดายนะครับ อาบ่เป็นหยังครับแต่ว่าเลขวิ่งของป้าน้อยกับสองตัวมาตัวมาให้เห็นอยู่แล้วนะครับ งวดนี้ครับหนึ่งเมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าป้าน้อยสิได้ตัวใดมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันอ่ะเดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับอ่าสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเขียนแป๊บเดียวใส่เวลาบ่โดน เฮาก็จังค่อยแคปหน้าจอไปพร้อมๆกัน อ่าครับนี่เป็นอ่าตัวเก่าหลักฐานเก่า งวดที่ผ่านมานะครับเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งวิ่งสามกับเจ็ด อ่ะเน้นไปที่เจ็ด เจ็ดมาแต่ว่า สุดจับคู่นะครับน่าเสียดายแปดมัน แปดก็มีอยู่นะครับแต่ว่าป้าน้อย อ่ะบ่ได้จับเจ็ดแปดจับให้ตั้งแต่เจ็ดห้า หกเจ็ด แปดสาม เก้าสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับ น่าเสียดายแต่ว่าแนวทาง แปดกับเจ็ดนะครับมี อ่าบ่เป็นหยังครับเฮาติดตามกันใหม่งวดนี้ อ่างวดนี้คิดว่าจับคู่ของป้าน้อยต้อง โบเชะแน่นอนนะครับเอามาล่อลุ้นกันเอามาฝากกันแบบด่วนๆเสาร์วันหวยออกนะครับ อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอพร้อมกันนะครับ ป้าน้อยนะครับ อากาศร้อนแห้งนะครับ เอฟ ซี ร้อนจนแอดวิไลปวดหัว เออ อ่ะนี่เสียงรถไถแล่นผ่าน นะครับ อ่าป้าน้อยงวดนี้นะครับ อ่าแนวทางเป็นบนล่างเด้อครับ อ่าเอาเบิ่งสคริปต์ให้ดี กะแนวทางของป้าน้อยก็เป็นบนบวกล่าง เดี๋ยวแอดวิไลอัดแล้วก็สิรีบลงให้ เอฟ ซี กันเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเสาร์วันหวยออกนะครับ อ่างวดนี้นะครับ ป้าน้อยวิ่งนะครับ วิ่งไปที่ สี่ กับ หกนะครับ อ่า สี่กับหก อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอว่าเป็นนะครับ ตอนนี้วิไลเขียนอยู่นี่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็เขียนตามได้เลยก็ได้นะครับ อ่าจับคู่ครับคู่แรกครับ ศูนย์สี่ คู่ที่สองครับ เจ็ดสี่ คู่ที่สามครับ เก้าสี่ คู่ที่สี่คือ ศูนย์ หก คู่ที่ห้าคือ เจ็ด หก คู่ที่หกคือ เก้า หก อ้าวเรียบร้อยครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อ่าใส่เวลาบดลนะครับเอาเข้าแคปหน้าจอพร้อมกันเดี๋ยวทางแอดวิไลปรับมุมกล้องให้นิดนึงครับนี่ครับ อ่าป้าน้อยครับหนึ่งเมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่าแอดวิไลสิทวนตัวเลขครับ คุณพ่อคุณแม่ฟังให้ดีแนวทางเป็นบนล่างนะครับแนวทางเป็นบนล่าง วิ่งไปที่สี่กับหกอ่าสี่กับหก อ่าตัวเน้นครับเลขวิ่งเด่นไปที่หกนะครับ อ่างวดนี้มาลุ้นกันว่าแนวทางของเลขวิ่งป้าน้อยสองตัวมาตัวสิมาอีกบอนะครับงวดที่ผ่านมาเจ็ดมาเต็มเต็ม เอาครับชุดจับคู่ครับมีหกชุดนะครับอ่าชุดแรกครับศูนย์สี่ เจ็ดสี่ เก้าสี่ ศูนย์หก เจ็ดหกเก้าหก อ่าเข้ามาเบิ่งตัวเด่นนะครับ อ่าป้าน้อยเด่นหกแน่นอนนะครับแน่นอน อ่าชุดเน้นต้องติดหกนะครับ ติดหกก็คือ มีสามคู่ข้างล่างครับมีศูนย์หกเจ็ดหกเก้าหก ที่ตัวเน้นๆนะครับป้าน้อยเน้นตัวนี้นะครับ เน้นไปที่ศูนย์หก เจ็ดหกนี่เป็นตัวรองเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับเจ็ดหกเป็นตัวรองนะครับเอามักชอบ อ่าเฮาจังตามกันนะครับบ่มักบ่อยผ่านอ่าแอดวิไลเอามาฝากมาตอนครับเสาร์วันหวยออกนะครับอาสุดท้ายนี้นะครับจากล่ากันไปนะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับสกๆมันๆอ่าช่วงบ่ายๆให้ได้มีโชคมีลาภกันสุขุสุคนให้ได้ เงินได้ทองดับครับอ่าใกล้เทศกาลมหาสงกรานต์แล้วให้ได้เงินได้ทองพาลูกพาหลานเฮาไปเที่ยว เป็นเดือนแห่งครอบครัวนะครับปีใหม่ไทยนะครับอาสุดท้ายนี้จากลากันไปลำลำรวยๆสุขุสุคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ